ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เตยกับใหม่เนี่ย เดี๋ยวเราจะพามาทำกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่
โอเคค่ะ วันนี้จะสนุกแน่นอนไปกันเลย ที่นี่ถึงกี่โมงแล้วเนี่ย จองไว้บ่ายสอง ตอนนี้กี่โมงละ สี่สิบห้า
สี่สิบห้าอีกสิบห้ามีคนล้างมืออยู่
สี่สิบห้านาที เข้าไปได้เลยไหมอ่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยว
กระเป๋าไปเก็บเตียง
เดี๋ยวเราเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็เก็บกระเป๋ากันก่อน
จองไว้เป็นอะไร
เป็นปลาสี เป็นแบบมาระบายความเครียดซะหน่อย
ตัวนี้ยังใหญ่เลยนะใหญ่จัด สี่พัน
feel เด็กศิลปะ
เออเฮ้ยดูเหมือนแอบศาสตราจารย์อยู่นะเธอ ฮะ
แต่แต่ดู
แอบศาสตราจารย์
ดูเลอะอยู่นะ
เออเลยอยู่เลย
เรื่องแบบ เรื่องแบบนี้ แล้วความคิดก็เป็น มีอะไร แล้ว แล้วเคลือบหรือเปล่าก็เป็น
อยู่มาเฝ้าเหรอคะ
เคลือบดีกว่า
ใส่ยากไหมคะ
ไม่ยาก
เอาละ
โอเคเลย
ล้างได้
เดี๋ยว
เลยศิลปะ
เออมันก็ได้อยู่ได้ไหมแต่มันก็ได้
ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เออ แปดสิบบาทใช่ไหมครับ ต้นแตกต่างเลยดูดี
เป็นของเรา
ใช่ก็ขอ
ไฟป่ะ
คือยังไงอ่ะ
Macarena, eh, Macarena, ah. Dale tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosa buena.
ต้องทำยังไงอ่ะอันนี้ก็คือแบบเอาไปวางไว้แล้วก็ปาใส่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไปบอกว่าต้องใส่สีก่อน รองพื้น
ค่ะเซ็นชื่อที่ผลงานก่อนได้เลยนะคะค่ะ
เซนเชอร์เซนเชอร์
จะเป็น ลายเซ็นก็ได้ค่ะเป็นชื่อกับวันที่
อ่า
เป็นมือไหนก็ได้หมดเลยค่ะอันนี้เป็นด้านหลังนะคะ
ค่ะ
ไหนเซ็นยังไงคะ
เอาเป็นลายเซ็นสวย
อ่า
ๆเอาตรงกลางเลยเหรอ อ๋อ
เอาแล้ว
เฮ้ยมีลายเซ็นด้วยอ่ะ
เออ Hello แสงแก้ว
ไม่ใช่ค่ะฟาติมาแสงแก้ว
อ๋อ แต่ก่อน Hello แสงแก้ว
เฮ้ยเขามีลายส่งลายเซ็นอะเราไม่มีลาย
เออเราก็ไม่มีเธอ
เอาไม่
มีติดนี่ อ่าเอาให้เอาให้
ติดปะ
ติดไหมของเธอติดไหม
ติดละ
อืม เด็กใหม่ อุ้ย อันนี้เด็กใหม่นะคะ อันนี้คือฟาติมา นี่สวยสวยเลิศเลิศ เออ
สีผิดสี
ว้าย ว้าย อุ้ยสวยมาก เลิศเซ็กซี่เลิศเลิศ
มันใช่อ่ะ
อ๋ออันนี้คือภาพที่เขาทำใช่ไหมคะ
สวยเนาะ อันนี้เราไปดูสีเขาไหมว่าเขาเอาสีอะไรกันบ้าง นี่ไง ไม่มีสีแบบที่เราเอาด้วยก็คือสีน้ำเงินเพราะสีน้ำเงินสวยเชื่อดิ
พื้นหลังเข้มๆไงเออ น่ารักค่ะนี่หกสีนะคะ
เขาเอาสี
โอเค เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลย ข้างในห้องนะคะจะเป็นประมาณนี้เลย
งานระบายข้างหลังก่อนค่ะ อันนี้เป็นผู้การ
ไม่พูดกันเหรอ
ฟันไม่หรอก
อืมอ้าว
ได้เวลาโชว์ฝีมือนะ
อ๋อ โอเค
เราเอาผู้การทำเรารู้
<laughs>
อันนี้ สามารถเริ่มระบายสีได้เลยค่ะ จะระบายเยอะหรือน้อยก็ได้ค่ะแล้วแต่จะเป็นสีเดียวหรือว่าอยากจะระบายแบบไล่สีก็ได้
ค่ะ
ค่ะ ส่วนสีที่จะไล่สีถ้าอยากระบายหลายๆสีก็สามารถหยิบพู่กันเพิ่มได้เลยค่ะหนึ่งสีหนึ่งพู่กันได้เลยอ๋อ
อ๋อ โอเคค่ะ
ไปดูหน้าหมาให้
นี่สีอะไรก่อนดีสีน้ำเงินเลยครับ โอเค เทเลย
เอ้ย ดูคิดนาน อ่า อันนี้นะคะ สีเดียวกัน
อ้าวเอาสีเดียวกับเราเหรอ
เออสีเดียวกัน
ใช่
เดี๋ยววันนี้ลูกค้าสามารถทาตามใจชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาสอนทำถุงปลาสีค่ะได้ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เหมือนเรียนเหมือนเรียนมา ท้องฟ้าปะคะนั่นน่ะ
อันนี้ ค่ะ
สีอะไรอีกดี
น้ำเงินทอง โอ้ยดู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 จิตรกรท่านนี้สิคะ
อันนี้คืออะไรคะอันนั้นคือแบบมีเพื่อนด้วย
อืมสวยอะเธอ
ทำทำไม สีอะไรอ่ะ สีเขียวแล้วกัน ไม่มีทางได้ จิตรกรจะสอนให้
เออว่าแล้วต่อไปเธอต้องเอาสีขาวแน่เลย
ก็เป็น
โทน
layer ใช่ไหม
ฟ้าเออ
เรียบร้อยเรียบร้อย เสร็จไวมาก
นะคะเราจะเติมสีเข้าไปในถุงพลาสติกอันนี้ ก็คือสามารถใช้ทุกสีก็ได้ที่เราเลือกมาจะเลือกสีใดสีหนึ่งก็ได้ค่ะแต่ลูกค้าเลยเดี๋ยวเราจะเปิดปากถุงใบนี้นะคะ ค่ะ เติมสีสีหนึ่งเข้าไปได้เลยให้มีน้ำหนักด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้น้อยเกินไปเพราะว่าถ้าน้อยเกินไปมันจะปากไม่แตก
อ๋อ
ก็ ผสมน้ำนิดนึงหนึ่งต่อหนึ่งส่วนได้เลยค่ะ แล้วก็มัดแบบถุงน้ำจิ้มปกติเลย
โอเค
ตามจำนวนที่อยากจะปาได้เลยนะคะจนกว่าสีจะหมดเราจะเล่นกันแล้วก็นอกจากถุงปาสีเดี๋ยวเราจะใช้เป็นถุงน้ำแล้วก็สีด้วยค่ะ
อืม เออ
แต่ดูสีมันเยอะมาก ผสมไปเรื่อย
โอ้โหอันนี้ออกสีสัน
อันนี้ออกครึ้มๆหน่อย
ครึ้มๆหน่อย
ครึ้มมากอ่ะ เราลองผสมไงแล้วก็เป็นสีนี้เลย ไป Let's go เสร็จแล้ว
แล้วค่ะอันนี้สามารถเลือกปลาได้เลยค่ะตอนปลาก็มีระดับหนึ่งถึงประมาณแรกก็ติดไว้ที่ตรงกลางค่ะใช้มือข้างหาแล้วก็เหวี่ยงไปที่ค่ะ
ตายละ คิดว่าจะได้ไหมลอง
จะเริ่มลองได้เลย
เอา
เพื่อนก่อน
ใส่ก่อนใส่หัวก่อน